ผมอยากชวนคุณมาดูบ้านใกล้ Mega Bangna ที่ private ที่สุดในย่านนี้นะครับ มีเพียงแค่ 38 ครอบครัวเท่านั้น และให้พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ๆ กับที่นี่บ้านกลางเมือง The Edition บางนาครับ ผังโครงการแบ่งสัดส่วนได้เป็นอย่างดีครับ ให้ความ private ให้กับลูกบ้าน เพราะแต่ละโซนมีเพียงแค่ 4 หลังเท่านั้น โดยจะเป็นบ้าน 3 ชั้นที่ทุกคนในบ้านสามารถเชื่อมต่อกัน แล้วก็มีมุมส่วนตัวของตัวเองได้ด้วยแหละครับ มาดูบ้านหลังแรกกันนะครับ หลังนี้มีชื่อว่าเจลินนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะกว่าบ้านเดี่ยวบางที่อีกนะครับ 307 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 4 ที่จอดรถครับ ชั้นแรกก็จะเป็น Open Plan นะครับ เชื่อมต่อระหว่าง Living Area Dining Area แล้วก็ห้องครัว ซึ่งห้องครัวของที่นี่นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการใช้กระจกนะทำให้คนในบ้านเนี่ยเชื่อมต่อกันได้มากยิ่งขึ้นครับ ชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอน ซึ่งแต่ละห้องจะมี Walk-in Closet ในตัว และยังมีระเบียงที่เชื่อมต่อระหว่าง 2 ห้องนอน หรือจะทำเป็นห้องทำงาน หรือห้องออกกำลังกายก็ทำได้ครับ ไปต่อกันที่ชั้น 3 ที่จะเป็นเหมือน Penthouse ที่กินพื้นที่ทั้งฟลอร์ โดยมีพื้นที่ให้ทำทั้งห้องทำงาน Walk-in Closet ห้องน้ำพร้อมอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็ห้องนอนที่มีขนาดใหญ่มากๆ มาต่อที่ชีแดนนะครับ ฟังก์ชันคล้ายๆหลังแรกเลย แต่ว่าก็จะขนาดย่อมลงมาหน่อย 241 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 3 ที่จอดรถครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน standard ที่เวลาที่คุณมาซื้อเนี่ยก็จะได้แบบนี้กันไปเลยนะครับรอบๆบ้านเนี่ยก็จะเป็น Pocket Garden นะครับพอเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ของ Open Space เชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่น อาจจะมีโซฟาเอาทีวีจอใหญ่เนี่ยมาตั้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมายัง Dining Area แล้วก็ไปยังส่วนของห้องครัวครับห้องครัวตรงนี้อาจจะทำเป็นห้องครัวปิด หรือว่าใครชอบโชว์ทำอาหารก็ทำเป็น Open Kitchen ก็ทำได้ครับ ชั้น2นะครับก็จะมี 3 ห้องนอนด้วยกัน จะมีห้องนอนทางหลังบ้านพร้อมห้องน้ำในตัว แล้วก็ 2 ห้องนอนทางหน้าบ้านครับ ผมว่าถ้าเกิดครอบครัวไหนที่สมาชิกไม่ได้เยอะนะครับอาจจะทุบรวม 2 ห้องนี้รวมกันกลายเป็นห้องนอนใหญ่ๆ1ห้องเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งอาจจะทำเป็น walk-in closet หรือว่าทำเป็นห้องอเนกประสงค์เนี่ยผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย เพราะว่าที่นี่ก่อด้วยอิฐมวลเบา ก็จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามที่คุณต้องการได้เลยครับ ชั้น 3 นี่เหมือนเป็นเพนท์เฮาส์ของคุณเลยนะครับ เพราะพื้นที่ Open Space ค่อนข้างจะใหญ่มาก ๆ เลยนะฮะ ก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่คุณต้องการเลยว่าจะจัดฟังก์ชันยังไง ถ้าเกิดเป็นผมมันจะวาง walk-in closet ขนาดใหญ่ไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องนอน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทำเป็นห้องนั่งเล่นริมระเบียงแบบนี้ก็ทำได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนพูดว่าเพนท์เฮาส์ที่นี่มี bathtub ให้กับคุณด้วยแหละครับ ปิดท้ายกันที่แบบ No A ครับ 241 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 3 ที่จอดรถครับ บ้านหลังนี้นะครับผมว่าเป็นบ้านที่เหมาะกับคนที่กำลังเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวมากเลยนะครับทั้งราคาแล้วก็ไซส์กันด้วยนะครับด้านล่างเหมือนเดิมครับก็จะมีทั้ง living dining แล้วก็ห้องครัวเชื่อมต่อกัน แต่ว่าจะมีความพิเศษคือด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานลูกๆ ห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำได้หมดเลยครับ หลังนี้มีความพิเศษนะครับเพราะว่า Master Bedroom หรือว่าเนี่ยจะเรียกว่า Penthouse เลยก็ว่าได้นะครับ ยกมาอยู่ที่ชั้น 2 ครับเขาจัดฟังก์ชันลงตัวมาก ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องนอน รับแสงเช้าๆจากหน้าบ้านแบบนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่ผมว่าทุกคนต้องชอบ นี่คือ walk-in closet ทั้งโซนนี้เลย แล้วก็เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำที่มีทั้ง bathtub แล้วก็ซิงค์น้ำแบบ his and her ด้วยแหละครับ เดินขึ้นมานะครับที่ชั้น 3 ก็จะเป็น 2 ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว เราก็จะมีเป็น private living area 1 จุดตรงนี้ครับ ซึ่งบ้านทุกหลังของที่นี่ก็จะมีเป็น pocket garden รอบๆบ้าน แล้วก็ตรงบริเวณระเบียงชั้น 2 ด้วยแหละครับ แต่ที่ขาดไม่ได้คือส่วนกลางที่ให้มาครบครันเลย ทั้งฟิตเนสขนาดใหญ่เปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับสระว่ายน้ำระบบเกลือสวนที่ให้ความร่มรื่นรอบๆโครงการ แล้วก็สนามเด็กเล่นสำหรับลูกๆครับ และนี่แหละครับบ้านกลางเมือง The Edition บางนาที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็ location นะครับเพียงแค่ 5 นาทีคุณก็ถึง Mega Bangna แล้ว ถ้าเกิดสนใจติดต่อได้ตามช่องทางตามนี้เลยครับ